ตอนนี้นะคะตั้งครรภ์ ยี่สิบเจ็ด สัปดาห์ แล้วก็เป็นภาวะแท้งคุกคาม แล้วก็เบาหวานร่วมด้วยนะคะ ตอนนี้คุมอาหารเน้นเนื้อนมไข่ส่วนมากเวลาหิวเน้นทานนมจืด ลูกมีโอกาสจะแพ้นมไหม แต่แม่ทานนมแพะ แล้วก็มื้อหลักทานอาหารปกติใช่ไหมคะ ก็คือหนึ่งเลยนะคะ ต้องบอกก่อนว่าในเรื่องของกรณีที่คุณแม่เป็นเบาหวานนะคะ แล้ว มีการคุมอาหารนะคะ ก็คือถูกต้องแล้วล่ะค่ะที่ว่าให้เราเน้นในเรื่องของการรับประทานโปรตีนนะคะ แต่ในเรื่องของการดื่มนมเนี่ย ถ้าหากว่าก่อนท้องคุณแม่เคยดื่มนมแบบไหนนะคะ วิธีการที่จะดื่มนมเรียกว่าแล้วไม่มีผล หรือมีผลน้อยที่สุดต่อเรื่องของการแพ้นมวัวในเด็กแรกเกิดนะคะ ให้แนะนำให้รับประทานเหมือนเดิมคำว่าเหมือนเดิมคืออะไร ถ้าเกิดว่าก่อนท้องดื่มวันละหนึ่งแก้ว ก็คือให้ดื่มได้สูงสุดวันละหนึ่งแก้วนั่นแหละค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าก่อนท้องเราไม่ค่อยดื่มนม หรืออาจจะนานๆดื่มที ก็ดื่มเหมือนเดิมค่ะ ก็คือนานๆดื่มที หรือจะไม่ดื่มก็ได้นะคะ อันนี้คือหมอบอกตรงนี้เลยนะคะ ว่าการดื่มนมในช่วงของการตั้งครรภ์เนี่ย ไม่ได้เป็นสิ่งที่จำเป็นจะต้องดื่มแบบทุกคน ถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาในเรื่องของการดื่มนม หรือก่อนท้องเป็นคนที่ไม่ค่อยดื่มนมอยู่แล้วนะคะ แนะนำให้ดื่มเหมือนเดิมนะคะ จะช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดภาวะแพ้นมวัวในเด็กแรกเกิดได้นะคะ แล้วจริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของคุณแม่ที่เป็นเบาหวานนะคะ ถ้าหากจะดื่มนมเนี่ยแนะนำให้ดื่มนมประเภทที่เป็นนมพร่องมันเนยนะคะ นมจืดแบบพร่องมันเนยด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเพิ่มน้ำหนักของคุณแม่เนาะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นการทานนมแพะหรืออะไรก็เหมือนกันค่ะ จริงๆคือหลักการคือหลักการเดียวกันนะคะ ปัญหาของการเกิดภาวะแพ้นมวัวในเด็กแรกเกิดนะเกิดจากการที่ ก่อนหน้านี้แล้วกันเนาะ ก็เคยมีการรณรงค์ให้คุณแม่ตั้งครรภ์เนี่ยดื่มนม ซึ่งในคุณแม่คนไทยเนี่ยหลายๆท่านนะคะ ก็ไม่ได้ชอบดื่มนม คือไม่ได้ดื่มนมก่อนท้อง เพราะฉะนั้นพอตอนตั้งครรภ์เนี่ยด้วยความที่เรานะคะ อยากจะดูแล อยากจะบำรุงลูกนะคะ แล้วสื่อก็ช่างบอกเหลือเกินว่าจะต้องดื่มนมนะทุกวัน เราก็เลยพยายามที่จะดื่มนะคะ เพื่อหวังที่จะบำรุงเด็กนะคะ แต่กลายเป็นว่าการที่เราไปพยายามเนี่ยแหละค่ะ มันเลยเป็นการที่ดื่มมากเกินไป แล้วก็กลายเป็นการกระตุ้นนะคะ ให้เกิดการเกิดภูมิแพ้นมวัวนะคะ ในเด็กแรกเกิดนั่นเองนะคะ ซึ่งถามว่าแล้วเราเปลี่ยนมาเป็นดื่มนมแพะเนี่ย จะลดการเกิดปัญหาการแพ้นมวัวไหม ก็แน่นอนค่ะ แต่ถ้าหากว่าเราดื่มนมแพะมากเกินไป ก็ไม่แน่ว่าลูกของเราอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการแพ้นมแพะหลังคลอดก็ได้นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้ภาวะแพ้อาหารในเด็กแรกเกิดเนี่ยถึงขั้นมีคนแพ้กล้วยน้ำว้าแล้วก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นการรับประทานอาหารชนิดใดๆก็ตามนะคะ เราพยายามอย่าทานอย่างเดียวซ้ำๆบ่อยๆนะคะ โดยเฉพาะถ้าหากมันเป็นการทานอาหารที่เราไม่ค่อยได้รับประทานในชีวิตประจำวันเนี่ย การที่เราไปพยายามทานมันมากเกินไป แน่นอนว่าเราได้สารอาหารแหละ แต่ว่ามันอาจจะมีผลเสียในเรื่องของการกระตุ้นการแพ้อาหารในเด็กแรกเกิดตามมาก็ได้นะคะ แพ้นม แพ้ไข่ แพ้กล้วยน้ำว้าพวกนี้คือเราเจอในเด็กเล็กนะคะ เยอะมากๆ เพราะฉะนั้นก็บำรุงได้ แต่ว่าก็เอาแบบพอดีพอดี แล้วก็ไม่ให้ฝืนหรือพยายามจนเกินไปนั่นเองนะคะ